โรงเรียนอนุบาลกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสถานที่ตั้ง2แห่ง แห่งแรกตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนอุตรกิจ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย อนุบาลปีที่ 1-3 และระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 หลักสูตรการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โครงการ English Program มีอาคารเรียน 3 หลัง และอาคารประกอบ เนื้อที่ 3.09 ไร่ แห่งที่ 2 ตั้งอยู่เลขที่ 582 หมู่ที่ 7 ถนนท่าเรือ ตำบลสายไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ จัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 หลักสูตรปกติ และโครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มีอาคารเรียน 4 หลัง และอาคารประกอบ เนื้อที่ 24 ไร่ โรงเรียนอนุบาลกระบี่ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1-3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยได้จัดหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้ โครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมภาษาจีน และหลักสูตรปกติ โครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้จัดการเรียนการสอนขึ้นในปีการศึกษา 2553 ปัจจุบันมีนักเรียนในโครงการระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-6 จำนวน 191 คน ครูผู้รับผิดชอบในโครงการจำนวน 6 คน โครงสร้างหลักสูตรปีการศึกษา 2567 รายวิชาพื้นฐานจำนวน 840 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติม 360 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 120 ชั่วโมง รวม 1,320 ชั่วโมง โครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ กิจกรรม STEM ศึกษา กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/6 กิจกรรมสอนเสริมวันเสาร์ กิจกรรมพัฒนาครูศึกษาดูงาน และกิจกรรมพร้อมเรียนพร้อมอยู่ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนขึ้นในปีการศึกษา 2546 ปัจจุบันมีนักเรียนในโครงการระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 365 คน ครูผู้รับผิดชอบในโครงการจำนวน 15 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 11 คน โครงสร้างหลักสูตรปีการศึกษา 2567 รายวิชาพื้นฐานจำนวน 840 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติม 440 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 120 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 1,400 ชั่วโมง โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วย กิจกรรมค่ายเตรียมความพร้อมชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT ONET กิจกรรมพัฒนาความเป็นเลิศภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม และภาษาอังกฤษ โครงการส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา และอนามัย โครงการพัฒนาบุคลากรและศึกษาดูงาน ประกอบด้วย กิจกรรมศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2570 โรงเรียนอนุบาลกระบี่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานแห่งความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาโดย นายจรุนแสนพันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนันทนาสิริแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารทั่วไป นางสารพีศรีทัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางธนพรบุญเรืองขาว รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารวิชาการ และนางสิริพันธ์แซ่ด่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารงานบุคคล นักเรียนโรงเรียนอนุบาลกระบี่ มีจำนวนทั้งสิ้น 2,022 คน ข้อมูลณวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ครูและบุคลากร โรงเรียนอนุบาลกระบี่ มีจำนวนทั้งสิ้น 165 คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร 5 คน ข้าราชการครู 83 คน บุคลากรทางการศึกษา 2 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน ครูอัตราจ้าง 8 คน ครูชาวต่างชาติ 14 คน และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ 51 คน โรงเรียนอนุบาลกระบี่ มีการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักการกระจายอำนาจ และหลักการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โดยจัดโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารทั่วไป ยึดหลักธรรมาภิบาล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ ภายใต้การบริหารวงจรคุณภาพ PDCA และมีวัฒนธรรมองค์กรในการทำงานเป็นทีมที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ มีรูปแบบบริหารจัดการแบบ AB กระบี่โมเดล ในการพัฒนาผู้เรียน ครู ผู้บริหาร โรงเรียน และชุมชนสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน รูปแบบการบริหารงานแบบ AB กระบี่โมเดล Plan ประกอบไปด้วย A. Alertness การตื่นตัวทั่วทั้งพ้อง B. Brainstorming ระดมสมองต้องสร้างสรรค์ Do ประกอบไปด้วย K. Knowledge ใช้องค์ความรู้คู่สัมพันธ์ R. Result มุ่งมั่นเป้าประสงค์ตรงเส้นชัย Check ประกอบไปด้วย A. Accountability คือทำหน้าที่รับผิดชอบ Action ประกอบไปด้วย B. Best Practice ระบอบเลิศล้ำนำสมัย I. Innovation เน้นนวัตกรรมนำก้าวไกล เรียกหัวใจ AB กระบี่โมเดล ผลงานที่ภาคภูมิใจด้านสถานศึกษา สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่ ปี 2558 สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา โรงเรียนขนาดใหญ่ ปี 2560 รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ IQA Awards ระดับยอดเยี่ยม สพฐ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปี 2564 โรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษาและปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้านสมาคม องค์กร มูลนิธิ และหน่วยงานที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ผลงานที่ภาคภูมิใจด้านครูและบุคลากร นายจรูญแสนพันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล ประจำปี 2562 ได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี 2563 ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาจังหวัดกระบี่ เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นบุคคลผู้ได้รับการยกย่องเชิดชู ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านส่งเสริมวิชาการ สู่การแข่งขันระดับสากล โครงการ ASMOP ประจำปี 2566 นางสารพีศรีทัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี 2562 และได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านวิชาการ ประจำปี 2558 นางนันทนสิริแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการ ประจำปี 2558 และได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศ ประจำปี 2566 จากกระทรวงวัฒนธรรม นางธนพรบุญเรืองขาว รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปี 2564 และได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2566 นางบุษณีภูมิพมร ครูโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับคัดเลือกให้ไปพัฒนาโลกทัศน์ ณ ประเทศญี่ปุ่น ฟุกุโอกะ เพื่อสานสัมพันธ์สร้างมิตรไมตรี ระหว่างเยาวชนและระหว่างประเทศ จากโครงการต้นกล้าความดีก้าวสู่สากล ปี 2566 มูลนิธิยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ นางสาวสุพัตราไกรนรา ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้รับรางวัลครุสดุดี เครื่องหมายเชิดชูเกียรติประจำปี 2566 ประเภทวิชาชีพครู รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2566 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2567 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับจังหวัด ผลงานที่ภาคภูมิใจด้านนักเรียน เด็กชายปรินทร์สงศรีได้รับรางวัลชมเชยประเภทบุคคล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 เหรียญทองแดงและถ้วยรางวัลประเภททีม รางวัลคะแนนรวมสูงสุดลำดับที่ 4 เหรียญชมเชยและถ้วยรางวัลประเภทกลุ่ม รายการแข่งขัน Primary Mathematics World Competition PMWC ณ เขตบริการพิเศษฮ่องกง เด็กหญิงปุณณภาชุมพรพันธ์ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2562 ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนขนาดใหญ่ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ย 4 วิชา คิดเป็นร้อยละ 57.19 สูงกว่าระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ 15.86 เมื่อพิจารณาเป็นรายวิชา วิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ 69.62 สูงกว่าระดับประเทศ 12.32 วิชาคณิตศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 45.98 สูงกว่าระดับประเทศ 16.02 วิชาวิทยาศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 56.97 สูงกว่าระดับประเทศ 16.22 วิชาภาษาอังกฤษ คิดเป็นร้อยละ 56.17 สูงกว่าระดับประเทศ 18.85 โดยมีนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ปีการศึกษา 2566 สอบได้ 100 คะแนนเต็ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 10 คน วิชาภาษาอังกฤษจำนวน 5 คน และวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน 1 คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ประจำปีการศึกษา 2566 วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 79.30 วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 80.28 วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 79.81 วิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 79.10 วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.04 ประวัติศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 80.41 วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 85.55 วิชาศิลปะ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 87.73 วิชาการงานอาชีพ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.56 จากการแข่งขันรายการ ASMOP Thailand 2023 รอบ 2 รอบคัดเลือกผู้แทนประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน 2 รางวัล และรางวัลชมเชย 1 รางวัล วิชาคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง 2 รางวัล และรางวัลชมเชย 2 รางวัล ผลการสอบแข่งขันโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทีเด็ด ประจำปี 2566 วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง 1 รางวัล รางวัลเหรียญเงิน 1 รางวัล และรางวัลชมเชย 8 รางวัล วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง 2 รางวัล และรางวัลชมเชย 6 รางวัล จากการแข่งขัน Southern English Medium Instruction Programs Open House 2023 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 11 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 3 รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง 3 รายการ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2566 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ 12 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งสิ้น 43 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 4 รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง 3 รายการ นักเรียนผ่านการทดสอบความรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และมีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โควตาประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลา ลำดับที่ 1 เด็กชายปรินทร์ส่งศรี ลำดับที่ 5 เด็กชายภพภูมิพมร ลำดับที่ 6 เด็กหญิงณัฐนรินทร์เกียรติยาจารย์ และลำดับที่ 10 เด็กชายทันทองหนุน เด็กชายวรัตน์โอภาสพิมลธรรม ได้ลำดับที่ 3 จากการสอบประเมินความรู้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์และได้รับสิทธิ์เข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เด็กหญิงรุษณียามาศเกียรติกุล ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันต่อสู้คลาส B อายุ 11-12 ปีหญิง รุ่น 46 กิโลกรัมขึ้นไป และเหรียญทองแดงการแข่งขันภูมิเซ่เดี่ยว คลาส B สายเหลือง อายุ 11-12 ปี ในการแข่งขันสุราษฎร์ธานีเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2023 ครั้งที่ 10 เด็กหญิงปุญญาภา กิติธรกุล ได้ครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทเยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี การแข่งขันเทนนิส PTT ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี 2566 ครั้งที่ 8 ภาคอีสาน เด็กหญิงพิชามนสิริพงศ์ได้รับรางวัลเหรียญทองท่าฟรีสไตล์ 25 เมตร เหรียญทองท่ากรรเชียง 25 เมตร เหรียญทองท่าผีเสื้อ 50 เมตร เหรียญทองท่าผีเสื้อ 25 เมตร เหรียญเงินท่ากบ 25 เมตร เหรียญทองแดงท่าฟรีสไตล์ 100 เมตร รุ่นอายุ 9 ปี การแข่งขันว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ Swimming Championship ชิงแชมป์ 14 จังหวัดภาคใต้ ครั้งที่ 13 ประจำปี 2566 เด็กหญิงสุวพัฒน์เจริญเอกประภา ได้รับคัดเลือกให้ไปพัฒนาโลกทัศน์ ณ ประเทศสหพันธรัฐรัสเซีย เด็กชายภพภูมิพมร ได้รับคัดเลือกให้ไปพัฒนาโลกทัศน์ ณ ประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อสานสัมพันธ์สร้างมิตรไมตรี ระหว่างเยาวชนและระหว่างประเทศ จากโครงการต้นกล้าความดีก้าวสู่สากล ปี 2566 มูลนิธิยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ เด็กหญิงจิรสุตาชินชำนาญ ได้รับรางวัลที่ 3 การประกวดร้องเพลงประกอบดนตรีตามเพลง เพลงคิดดีทำดี จัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กิจกรรมโครงการลมหายใจไร้มลทิน นักเรียนผ่านการสอบเข้าศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ เด็กชายทันทองหนูน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ และได้รับทุนการศึกษา โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ เด็กหญิงนิชนันลิ้มไพศาลศิลป์ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เด็กชายกันตพงษ์ช่างเรือ และเด็กชายฟาริสชายใหญ่ ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ โรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เด็กชายศิรณัฐเชื้อบ้านเกาะ และเด็กชายสทันติสูงส่งเกียรติ ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ โปรแกรม SME Boy โรงเรียนแสงทองวิทยา เด็กชายปรินทร์ส่งศรีและเด็กหญิงณัฐนรินทร์เกียรติยาจารย์ ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ โปรแกรม SME แสงทองวิทยา ธิดานุเคราะห์ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังจำนวน 15 คน โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จำนวน 38 คน โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจำนวน 1 คน โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลจำนวน 123 คน และโรงเรียนมัธยมในจังหวัดและต่างจังหวัดจำนวน 107 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 294 คน เข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 100